ครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพอกับโกวิสาในช่วงเช้ามื้อวันอังคารที่ 28 ตุลาคม 2568 นะครับ ในช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าอย่างต่อเนื่องนะครับและอากาศเย็นตอนเช้าก็จะมีได้ตลอดช่วงนะครับในมื้อนี้จนฮอดมื้อวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับบ้านเฮาจะมีอากาศแปรปรวนนะครับเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศ ต่ำ อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตรงชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่างนะครับบ้านเฮาจะได้รับผลกระทบจะมีโอกาสเกิดฝนได้ถึงประมาณ 40% ของพื้นที่ในช่วงนี้จนฮอดมื้อวันที่ 2 นะครับพ่อแม่พี่น้องที่ตากผลผลิตในช่วงนี้ก็ระวังฝนตกไว้แน่นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาเมื่อเช้านี้ขออภัยนะครับเมื่อเช้านี้ครับก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าทั่วทุกพื้นที่นะครับเมื่อวานที่จังหวัดบุรีรัมย์วัดได้ 21.0 องศาเซลเซียสนะครับอำนาจเจริญ 21.8 ยโสธร 22.3 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับวันนี้ตัวการได้กับลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเฮาเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเฮาอยู่นะครับแล้วก็ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้นะครับสิบ่ส่งผลกระทบต่อบ้านเฮาแต่จะ มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ชายฝั่งเวียดนามนะครับสิมีผลกระทบต่อบ้านเฮาในช่วงมื้อนี้ครับจนฮอดมื้อวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับบ้านเฮาจะมีโอกาสเกิดฝน ประมาณ 40% ของพื้นที่นะครับส่วนแรกก็เกิดทางตอนล่างของภาคและก็ทางตะวันออกครับมีโอกาสเกิดฝนในช่วงมื้อนี้จนฮอดมื้อวันที่ 2 นะครับภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเฮาก็มีเมฆเต็มท้องฟ้าเลยครับสำหรับโอกาสเกิดฝนในมื้อนี้ครับส่วนแรกก็เกิดทางตะวันออกแล้วก็ทางตอนล่างของภาคนะครับบริเวณที่สีเขียวตรงนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนในมื้อนี้นะครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเฮาก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับแล้วก็จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับ 30 ถึง 33 องศาเซลเซียสต่ำสุด 20 ถึง 23 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในมื้อนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีโอกาสเกิดฝนประมาณ 40% ของพื้นที่นะครับแล้วก็จะเกิด จนประมาณมื้อวันที่ 2 นะครับเนื่องจากมีความแปรปรวนทางอากาศครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตรงชายฝั่งเวียดนามนะครับเราก็จะมีฝนได้ ประมาณ 40% ของพื้นที่นะครับไปจนฮอดประมาณมื้อวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับจากนั้นพ่อพี่น้องในช่วงนี้ที่ตากผลผลิตนะครับก็ระมัดระวังฝนตกไว้แน่นะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้นะครับซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีแฮงสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน